เบอร์สองกลุ่มพลังสกลนคร
หน่อไม้ยายจีน
นี่จ้ะเอาเอาห่อนั่นแหละจ้ะ
หน่อไม้ เลี้ยงหน่อไม้อันนั้นลาว
หนึ่งเสียงของประชาชนเลือกดรชูพงษ์คำจวงเบอร์สอง
กราบแทบเท้าคุณพ่อคุณแม่เด้อทีมงานของท่านดรสุวงศ์คำจวงเบอร์สองเบอร์สองนะครับกราบขอบคุณสี่ปีที่ผ่านมาเนาะที่มอบความไว้วางใจหรือว่าเทคะแนนเสียงให้นะครับสี่ปี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ประมาณสักสองมื้อ นะครับกับที่ห้องมือเลือกตั้งแล้วจังชั้นอย่าลืมเด้อคุณพ่อคุณแม่
เต็มไม้เต็มมือแล้ว
คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาที่เคารพรักดรสุวงศ์คำจวงเดี๋ยวเพิ่งที่มาพบพี่พบน้องนะครับติดดอกหญ้านะครับเดี๋ยวสวัสดีครับ
ขอละ สวัสดีจ้า
ดงภูเขานี่ก็จะเป็นเขต
เมาหลายมื้อนั้นเมาหลาย
นะครับเขตที่ห้านะ เขตที่ห้านะครับแต่เบอร์สอง
เมาก็เรียกกระดอ
หรือว่าหลุดเคลื่อนที่ประชาสัมพันธ์ของผู้สมัคร
ปลาแดกงามๆเนาะค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร นะครับกลุ่มพลังสกลนครพัฒนาทุกมิติ
ค่ะ
นะครับดรสุพงษ์คำจวงเบอร์สอง
จ้า มื้อนั้นซื้อไปแล้วจ้ะมื้อนั้น
เบอร์สองเด้อพี่น้อง
จ้าซื้อไปแล้วสองโล
มื้อนี้เพิ่นจะได้มากราบคารวะนะครับกราบ
สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่สวัสดีค่ะ
หนึ่งเสียงของประชาชนเลือกดรชูพงษ์คำจวงเบอร์สองเบอร์สองดรชูพงษ์คำจวงเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังเบอร์สองเบอร์สองกลุ่มพลังสกลนคร พงษ์คำจวงเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเลือกตั้งครั้งนี้เลือกกลุ่มพลังสกลนครดรชูพงษ์คำจวงเบอร์สองเบอร์สองนี่คือเสียงประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
กำเท่าไหร่จ้าคุณยายจ๋า ห้าบาท อันนี้ก็ห้าบาทป่ะจ๊ะ
เบอร์สองดรชูพงษ์คำจวงเบอร์สองเบอร์สอง
เอาสองกำจ้ะคุณยายจ้ะ
ดรชูพงษ์คำจวงเบอร์สองดรชูพงษ์คำจวง
ตำบักหุ่ง มันแซ่บแต่เด้อใบกระเทียม
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์
หน่อไม้กองเท่าใดจ๊ะ
เบอร์สองเบอร์สองดรชูพงษ์คำจวง
สี่สิบก็ขายที่ออกพี่น้องเออ
เบอร์สองเบอร์สอง
อ่อนเท่าได้ฮะ ค่ะ
ดรชูพงษ์คำจวงเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเลือกตั้งครั้งนี้
วันนี้
เลือกที่คือเสียงประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเบอร์สองดรชูพงษ์คำจวงเบอร์สองเบอร์สองดรชูพงษ์คำจวงเบอร์
อันนออย่างอันนี้ อ๋อนออ้อย สวัสดีค่ะ
กลุ่มพลังสกลนครพลังแห่งศรัทธาพัฒนาสกลนครในทุกมิติ
ผักบัวผักบัว <laughs> คันสม <laughs> ค่ะ แม่นจ้ะซื้อไว้แล้วฟังพุ่นค่ะ
เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัด
สวัสดีค่ะ ค่ะ ไม่ได้มานานเลย เอานี้ยี่สิบบาทจ้า เตรียมสดๆเพื่อนๆไปไหนหมดเนาะเพื่อนๆ <laughs> ค่ะ ผักงามขนาด จ้า ผักสวย
ผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
หาหอยบ่ได้
ค่ะ <laughs> ค่ะ สวัสดีจ้า อันนี้อันเท่าใดน้อข้าวเขียบนี่
ยี่สิบค่ะมาดาม
จะเอาถุงหนึ่งจ้ะ พริกสวยเนาะค่ะเนาะ พริกจานเท่าใดจ้าคุณป้าจ้า สวัสดีจ้า
มาจะใกล้กาจ้า
วันนี้กินผักบัว
นี่แหละบ่เคยได้จะเพื่อขายเนาะ
กองละห้าสิบบาท เอากองนี่จ้ะ กองข้างหน้านี่จ้ะ
เสื้อถุงเท่าไหร่เนี่ยสิบบาทจ้า สิบบาทเหรอจ้าสิบบาท มะเขือสิบบาท
ค่ะกองเท่าใดจ้ะ เอากองหนึ่งจ้า เอากองนี่จ้ะ สามสิบบาทบ่จ้ะ
ครับ
เอากำหนึ่งจ้ะ ไปคันสมพัก <laughs> ผักบัวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
นี่นี่นี่เศร้าบาทในใส่ถุง
อันนี้กำละสิบบาทผักบัวอย่างคะคุณลุงจ๋า
บัวเลยครับบางคนอยู่ห้องลำปาง
อ๋อ
บางคนอยู่ห้องพักบัวดอก
อันนี้ล่างออกแล้วนี่ก็เขียบก็ได้บ้างก็ได้
มันก็ชุดตัวนี้บ่ได้ ได้คือกันแต่มันกินนาน มันก็มา
ผักผักบัว ผักบัวเลยบ่จ๊ะ
บ่
มันสิทับกัน
กำเท่าใดจ๊ะคุณลุง
สิบบาทครับ
เป็นเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
เป็น ล่ามาก็ว่าให้เขาฟังแน่
เออเออเออ
ปลาขยงเหรอ
ปรากฏ ปรากฏแปลว่าเห็น
ประเดี๋ยว อันนี้กำเท่าใดจ๊ะ
สิบบาท
กองละเศร้า
บ่แม่น ธรรมดา เราอยากได้ตะไคร้หอมนะ บ่มีนะ
มะเขือเทศมะเขือเทศ ถุงเท่าไหร่จ๊ะ ถุงหนึ่งจ้ะ สิบบาท กะหล่ำ ร้อยยี่สิบ
ห้าสิบบาท
เฮ็ดกระด้างสิบบาทอืมพริก
สิบบาทครับ
อันนี้พริก
นี่ก็สิบบาท
พริกสิบบาทเอาเอาจานนี้จ้า อุ้ยดอกแคก็สวยเนาะ
แค่สิบบาทครับ
ดอกแคก็สวย สวยคือคนซื้อนี่แหละเนาะ
ครับ มาก็สิบบาทนะครับ
เอาปลาร้าตำแน่จ้าโลนึงจ้า เดี๋ยวมาเอาได้จ้าเด้อ
ครับครับ
คุณยายบ่มาบ่จ้ามื้อนี้
ไม่ได้มาครับวันนี้พัก
อืม
เอาตอนด้วยนะเอาตอนด้วยนะ
ตอนเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่สบาย
เออกันเราครัวกันได้ครับกิโลละหกสิบห้าบาทครับ อาปลาดุกนะครับเด้อ ปลาดุกตัวใหญ่ครับขายกันกิโลละหกสิบห้าบาทครับเอิ้นกันเราครัวกันได้ครับปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกตัวใหญ่ละครับขายกันกิโลละหกสิบห้าบาทครับ คุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอาครับต้องการว่าจะได้ปลาดุกใหญ่นะครับเด้อ ปลาดุกตัวใหญ่ครับ
เคยเห็นบอก
ได้ครับกิโลละหกสิบห้าบาทครับ